สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับกินข้าวกับลาบ ก้อยเนื้อยามมื้อเช้าครับ
<laughs> มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ เป็นไงเนื้อเหนียวบ่
วันนี้พลัง
เรื่อง แซ่บอยู่ ผักมีหลายอยู่เด้อครับผักเอ้าช้อน พอ บักเขือบักแข้ง หลาย เก็บมาแต่นาครับ โดด เสียงงัวอยู่ข้างหลัง <laughs>
ผมดีเว้ย
คมบ่ ที่แรกว่าสิซอยจุนะพี่น้องครับแต่ว่ามันบ่มีเด้ทางนี้พวกตับพวกอัน30กีบแบบขายเป็นกิโลอิหยังมันบ่มีนะครับมันมีแต่ส่วนหลายมันสิมีแต่เนื้อ แม่นบ่พ่อ
อืม
มันบ่มี ลูกโดดไหมมันจะลูกโหดๆลูกอ่อนๆ เบิ่งงัวงัวสิเข้ากินข้าวบ่ งัวตัวซื้อมาใหม่มันบ่ค่อยถูกกันปานใด แกง อันนี้เป็นแบบซอยเด้อมื้อนี้พี่อ๋อ อืม น้ำพักหน่อย อืมสงสัย น้ำมันบ่ค่อยถึก ถึงเนื้อปลามันเลยบ่ค่อยนั่นปานใด
แซ่บ อย่าไปเยอะ
อืม
เอาลงมากกว่าลงมาเป็นนะ มันจะ
มันแยกโซนกันอยู่ มันก็ส่งค่ายเครื่อง อืมมันคือฮ้นแต่งัวก็ได้
กวนกันเนาะ
อืม พริกกำลังดีนะป๋าบ่เผ็ดปานใดอ่อนพริกอ่อนครับ กินไปพร้อมเลี้ยงงัวไปนำ <laughs> ติปะ
กินไปพร้อมนั่นเนาะ
อยากแบบ หันกล้องไปทางเขาด้วยพี่น้องครับมันย้อนแสงมันมืด ช่วยจังหน่อยหรือเป็นไง อืม ส่วนด้วยปลาคำใหญ่ๆโลด เผ็ด อันนี้เผ็ดอันนี้ อ่อนนี่พอดีอยู่ ครับ อ๋อสุดท้ายครับ ข้างหน้าผม เปิดเพลง ไม่ค่อยกินในบ้านเนาะ มาครับพ่อมันฝ่าไว้เบิ่งงัวครับ <laughs> เอา ไว้พ้อกันมื้อหน้านะครับสำหรับมื้อนี้ อยากกินแบบยาวๆกว่านี้แต่ว่า ข้างหน้านี่เปิดเพลงนะเพิ่นมักเปิดเพลงตลอดเลย เอาค่อยพ้อกันมื้อหน้าพู้นล่ะครับเนาะอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองสุขสุคนครับ สวัสดีครับ